สวัสดีนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่โอ้หายไปเกือบ 10 วันเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับสถานที่แปลกๆแล้วนะครับเพื่อนๆในเทศกาลปีใหม่เนาะช่วงนี้ก็ได้กลับมาบ้านนอกบ้านนาแล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ มารื้อฟื้นวิชาเก่านะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ คุณพ่อบอกว่ารถคันนี้เนี่ย ขับขี่ไปเฉยๆและตกหลุม ก็น็อกเครื่องดับแล้วก็ <coughs> สตาร์ทไม่ได้เลยนะครับเพื่อนแล้วผมมา รื้อให้ตอนนี้ ว่าเขาเป็นอาการอะไรนะครับเพื่อน เดี๋ยวผมจะมาเปิดช่องไอ้ ตัวนี้ให้ดูนะครับเพื่อนว่า จะเจอไอ้ อะไรนะ <coughs> ถือว่าเป็นเคส น่าจะซ่อมยาวเลยนะครับ เพื่อนตัวนี้เนาะ ทำมือเดียวนะครับ ถ้ากล้องสั่นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อน อาการนี้คือ เข้าเกียร์ว่างได้นะครับเพื่อน นี่นะครับ แต่ว่าที่แรกนึกว่าลูกสูบติดนะครับเพื่อน เดี๋ยวผมจะแกะดูก่อนนะ อันนี้จอดทิ้งไว้ประมาณเกือบปีแล้วครับเพื่อน ดูนะครับเพื่อนผลลัพธ์เขาที่เจอ เห็นไหมครับเพื่อน ดูนี่ครับมัดไฟ อะไรเอ่ย ขาดนะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับเพื่อน ดูนี่ครับแจ็คพอต นี่จะโว้ย นี่นะครับ อะไรหลุดออกมาหนึ่งตัว บอกว่า เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวผมมีเวลาผมจะดูให้ นี่นะครับเพื่อน โอเคครับคลิป ผมมันยาวไม่ได้ครับเพื่อนเอาไว้แค่นี้ก่อน มันจะตัด